เวลาที่เราจะซื้อประกันนะครับ มันจะมีประกันชีวิต มันจะมีประกันโรคร้ายแรง ประกันสุขภาพอุบัติเหตุ แต่ทีเนี้ยถ้าเราลองมองเพิ่มไปนิดนึงนะครับ มันจะมีที่เรียกว่าประกันตัวหลักกับประกันตัวเสริม ประกันตัวเสริมหรือที่เรียกว่าสัญญาเพิ่มเติมนะครับ ประกันตัวหลักเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราซื้อไปแล้วจะมีความคุ้มครองชีวิต ให้เราสังเกตระยะเวลาที่คุ้มครอง บางทีไปเจอตัวแทนที่ไม่น่ารักนะครับ ก็คือว่าเขาเนี่ยให้เราซื้อประกันสุขภาพอยู่ในเล่มของประกันตัวหลักที่เป็นสะสมทรัพย์พูดง่ายๆเลยคือว่ามันมีระยะเวลาความคุ้มครองของมัน สมมุตินะครับ ผมเนี่ยอายุ 20 และผมเนี่ยทำประกันสะสมทรัพย์แบบ5/10 คุ้มครอง 10 ปี ก็คือว่าส่งเบี้ย 5 ปี คุ้มครอง 10 ปี ก็จะกลายเป็นว่าผมเนี่ยจ่ายเบี้ยประกันเล่มนี้จนถึงอายุ 25 และก็คุ้มครองชีวิตผมไปจนถึงอายุ 30 และปรากฏว่าตัวแทนเนี่ยเอาประกันสุขภาพที่เป็นตัวเสริมนะครับหรือตัวสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยไปใส่ในประกันตัวหลักที่เป็น5/10 ที่ผมบอกมาครับ ซึ่งปกติประกันสุขภาพเนี่ยมันจะคุ้มครองได้ยาวจนถึง 85 90 เลยนะครับคำถามคือถ้าผมทำประกันตัวหลักแบบ5/10 ประกันสุขภาพเป็นตัวเสริมสัญญาเพิ่มเติมมันจะคุ้มครองจบไปถึงอายุเท่าไหร่คำตอบคือถึงอายุ 30 ถูกต้องไหมครับ อย่างนี้เพราะประกันหลักแบบ5/10อะครับตอนนี้ผมอายุ 20 ผมส่งเบี้ย 5 ปีถึงอายุ 25 นะครับ คุ้มครองชีวิตตั้งแต่ตอนอายุ 20 ไปจนถึง 30 และจบความคุ้มครอง มันก็จะกลายเป็นว่าเราต้องมาซื้อประกันสุขภาพเล่มใหม่ตอนอายุ 30 ซึ่งก็ทำให้เบี้ยประกันมันแพงขึ้นอีกตามความเสี่ยงของอายุเราณตอนนั้น ยิ่งถ้าใครเคยใช้ประกันมีประวัติการรักษาเคลมกับเล่มเก่าแล้วเนี่ยอาจทำให้ประกันเล่มใหม่ไม่คุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อนด้วยทำให้ต้องจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพที่แพงกว่าเดิม แถมยังไม่คุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อนด้วยครับ